หนูผิดอะไร ทำกับหนูแบบนี้ หนูเอามรดก แค่อยากจ่ายค่าเทอมให้ชุยชุย แค่อยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า ทำไมต้องมาแย่งกับหนูด้วย ทำไมต้องช่วยเมียน้อยหน้าด้านคนนี้
ทำไมเป็นสะใภ้บ้านเจ้าแล้วมันหนักหนาแกนักหรือไง นี่แกพูดกับแม่สามีแบบนี้เหรอ
พี่สะใภ้มันก็เป็นแบบนี้แหละ พี่ชายฉันน่ะยกสมบัติให้ลูกชายหมดแล้ว ใครใช้ให้แกทำลูกชาย หายไปเองล่ะ ผัวแกตายแล้ว บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย อย่าหวังว่าจะรักษาบ้านนี้ไว้ได้ สองแม่ลูก สมควรโดนรังแก สมควรโดนตี
แก
แม่ แม่ ผมกลับมาแล้ว
แกเป็นใคร นั่นสิ แกเป็น
พ่อ พ่อจากไปแบบนี้เลยเหรอ ลูกอกตัญญูไม่ได้เห็นหน้าพ่อเป็นครั้งสุดท้าย พ่อ พ่อ ผมผิดไปแล้ว เป็นความผิดของผมเอง ผมไม่น่าพลัดหลงเลย พ่อ โทษที่ผมมาเยี่ยมพ่อช้าไป พ่อ พ่อ ผมผิดไปแล้วพ่อ พ่อ
พี่ พี่กลับมาแล้วเหรอ น้อง พี่ชายกลับมาแล้ว ดูสิ พี่ชายกลับมาแล้ว
แม่ ลูกชาย นั่นลูกจริงๆเหรอ ลูกกลับมาจริงๆด้วย ลูกชาย ลูก ลูกรู้ไหมว่าแม่ตามหาลูกนานแค่ไหน ลูกพลัดหลัดหลงไปได้ยังไง ลูกกับชุยชุยเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ แม่จะทิ้งลูกไปได้ยังไง ลูกชาย
แม่ ขอโทษครับ ผมเพิ่งกลับมา
พี่ หนูคิดถึงพี่มาก ครั้งนี้พี่กลับมาแล้ว จะไม่ไปไหนอีกแล้วใช่ไหม